คนทำคุณไสยคำสาป แบบผมนะ ผมไม่ใช้กับใครซี้ซั้ว แต่ มันมีบางคนบาง แบบว่าให้จิตวิญญาณเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ ดึงคุณไสยที่ผมทำแบบ ให้เขาสามารถใช้ได้ด้วย
Got treated like a clown as a little boy. Kept my feet on the ground as a little boy. When you're living in a dream as a little boy, ain't nothing like it seems as a little boy, little boy. I was
อย่างทัดดอกไม้หรือว่าเวลาที่ผมทำพวกคุณไสยต่างๆเนี่ย
It's time to blow their minds.
ไม่มีใครทำได้หรอกครับ และมีจิตวิญญาณคู่กายเท่านั้นที่ใช้ได้ แต่ผมต้องรู้ด้วย และจิตวิญญาณที่ว่าอยู่ในแผนอ่ะก็เลยต้องแตกดับหรือว่าดับสูญไปแล้วก็ คนเป็นๆที่ว่ามีชีวิตอยู่ก็ ตัดประสาทสัมผัสทั้งห้าให้เหลือแต่ดวงตา ทำลายระบบประสาทที่ว่าควบคุม ระหว่าง สะโพกกับกระดูกสันหลัง
It's time to blow their minds now, baby. It's time to blow their minds now, baby. I'm on my grind now, baby.
ทำลายไขข้อภายในกระดูก น้ำมันภายในกระดูก
It's time to blow their minds now, baby. I'm on my grind now, baby.
สับเปลี่ยนธาตุโดยใช้ สนิมหรือว่าขี้เหล็กเข้าไปแทน